ส่วนอันนี้คือกล้วยน้ำว้าพี่น้อง ทำกินได้หลายเมนูครับ ส่วนมะปรีดเนี่ยพวกเดียวกับมะนาวแหล้วพี่น้อง คือเปรี้ยวไม่มีที่หวานครับ <laughs> รัจฉานฟีล์ม เต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูผลไม้กันบ้าง เอาไอ้ที่ผมหาได้นะพี่น้องนะ ไอ้ที่ผมหาได้ผมหาเจอนะ ผมจะเอามาให้พี่น้องดู ไอ้ชนิดไหนไม่มีก็อย่าไปดูพี่น้อง ดูไอ้ชนิดที่มีครับ <laughs> ว่าคิดจะทำคลิปมันจะหมดหน้าผลไม้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปแอบดูครับพี่น้อง ไปแอบดูตามสวนชาวบ้านนะ สวนผมไม่มีครับ <laughs> เริ่มแรกเราดูชนิดนี้กันไปก่อนครับพี่น้อง มันคือมะเขือครับ <laughs> หาได้ง่ายที่สุดพี่น้อง มันอยู่ข้างๆนี่แหละครับ ไอ้มะเขือนี่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำมาหน่อยพี่น้อง ไม่ค่อยสวย แต่ได้แค่นี้ก็เอาเหอะพี่น้อง เขาว่าคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต เขาว่างั้นนี่พี่น้อง <laughs> หาได้แค่นี้ก็ดูแค่นี้นะครับพี่น้องครับ <laughs> ส่วนอันนี้คือกล้วยพี่น้อง มันคือกล้วยหอมครับ หากินง่าย ผลไม้ไทยๆ ท้องถิ่นบ้านเรา เท่าที่รู้จักมีอยู่ 2 พันธุ์พี่น้อง มีหอมทองกับหอมเขียวแหละครับ กล้วยหอมนะเขาตัดแล้วมาบ่มพี่น้อง บ่มให้มันสุกครับ แล้วเอามาทำเค้กกล้วยหอมก็ได้ หรือว่ามากินสุกๆ อย่างนั้นนะก็ได้พี่น้อง รสหวาน กินง่าย <laughs> ส่วนอันนี้คือกล้วยน้ำว้าพี่น้อง ทำกินได้หลายเมนูครับ ทำได้ทั้งกล้วยปิ้ง กล้วยย่าง กล้วยทอด กล้วยฉาบ กล้วยบวชชีแล้วครับ แม่ลูกอ่อนสมัยก่อนนะพี่น้อง เขาก็ใช้กล้วยนี่แหละครับ เลี้ยงลูก เขาไปเผาก่อน เผาสุกจะแล้วก็มาบดกับข้าวครับ ข้าวสวยอ่ะ แล้วก็มาป้อนลูก ผมก็โตมากับข้าวผสมกล้วยนี่เหมือนกันพี่น้อง ส่วนตรงนี้มันคืออันมะละกอครับ <laughs> บ้านพี่น้องเรียกบักฮุงบ้านผมเรียกมะละกอพี่น้อง เหมาะแก่การทำแกงส้ม หรือเอาไปทำส้มตำมะละกอสุกๆก็กินหวานอร่อยดีครับ เขาว่ามะละกอมีสารชนิดหนึ่งช่วยทำให้ลำไส้สะอาดครับพี่น้อง กินเข้าไปลำดีต่อสุขภาพล่ะครับ ฝรั่งมาเมืองไทยก็ชอบสั่งพี่น้องสั่งปะปะยาป๊อกๆอ่ะอันส้มตำที่ทำมาจากมะละกอหรือปะปะยาป๊อกๆเนี่ยพี่น้อง มันดังไกลไปทั่วโลกแล้วครับเอาจริงๆนะ ไม่ได้โม้ อันนี้เขาเรียกลูกยอพี่น้อง เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งลูกยอดิบๆเนี่ยจิ้มน้ำพริกกินได้พี่น้องหรือจะไปตำส้มก็ได้ตำส้มแบบมะละกออร่อยอยู่เหมือนกัน สรรพคุณทางยาก็มีเหมือนกันนะครับ ลูกยอสุกที่อยู่ข้างล่างเนี่ยพี่น้องอันนี้ขับลมในกระเพาะอาหารแล้วก็เป็นยาช่วยย่อยด้วยครับ ตอนเด็กๆอ่ะผมเก็บไปให้คนแก่เลยนะพี่น้อง คนแก่ที่เขาเดินออกมาไม่ไหวอ่ะเขาใช้ผมเก็บลูกยอสุกเนี่ยเขาไปดองกับน้ำผึ้งพี่น้อง ดองน้ำผึ้งไว้กินเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ส่วนอันนี้ก็เรียกส้มมะปรีดพี่น้องหวานลับตาขางครับ <laughs> ส้มมะปรีดเนี่ยเขาจะปลูกเอาไว้ปรุงอาหารนะพี่น้อง จะใส่ต้มยำหรือว่าตำน้ำพริกก็ต้องอาศัยส้มมะปรีดเนี่ยพี่น้องเสด็จนัก ส้มมะปรีดเนี่ยพวกเดียวก็มะนาวแล้วพี่น้องคือเปรี้ยวไม่มีที่หวานครับ <laughs> ส่วนที่เห็นเนี่ยเขาเรียกบักส้มโอพี่น้อง บักส้มโอดังๆนี่ต้องบักส้มโอท่าคอยครับ ท่าคอยนี่อยู่จังหวัดพิจิตร แล้วก็ส้มโอทองดีส้มโอทองดีเนี่ยน่าจะเป็นจังหวัดนครปฐมมาพี่น้อง ส้มโอบ้านผมก็ดังเหมือนกันนะพี่น้อง ถ้าเก็บจากต้นแล้วถือไม่ระวังมันจะหล่นลงพื้นดังตุบครับ <laughs> ทีนี้เรามาดูบิ๊กมะขามกันบ้างพี่น้อง ฝักใหญ่ครับ มันน่าจะเป็นมะขามกระดานนะหรือมะขามอะไรก็ไม่รู้คนที่เข้าพันธุ์มาปลูกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรพี่น้อง แต่ก็มะขามแหละครับ <laughs> เขาเก็บมากองตากแดดไว้ผมมันถ่ายให้พี่น้องดูเดี๋ยวจะพาไปดูต้นมันพี่น้องฝักยาวเป็นคืบเลยพี่น้องครับ อันนี้คือต้นมันพี่น้อง เขายังเหลือฝักไว้บ้าง ฝักนี่ยังเป็นฝักอ่อนๆครับ ยังไม่แก่เหมือนที่เขาเก็บกองไว้ ยังพอมีเหลือคาต้นปะหลอมปะแหลมมาพี่น้อง ผมก็จะพาพี่น้องดูนะครับ ไอ้ปะหลอมปะแหลมแถวบ้านผมมันคือมันมีน้อยอะแหละพี่น้อง <laughs> พี่น้องอาจไม่เข้าใจนะ ผมอธิบายให้ฟัง <laughs> ดูประพัดสันฐานยาวเลยพี่น้อง ฝักยาวเลยครับ ฝักยาวฝักใหญ่ ไอ้อันนี้ก็ที่กองไอ้ที่พื้นเนี่ยมันชนิดเดียวกันพี่น้อง มันต้นเดียวกันเนี่ยแหละครับ ส่วนผลไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่ามะยมมาพี่น้อง มะยมบ้านนี่แหละครับ ก็ปลูกไว้นานต้นมันสูงไปหน่อย มะยมนี่มีรสเปรี้ยวพี่น้อง เป็นผลไม้ไทยชนิดหนึ่ง อยู่คู่บ้านคู่เมืองไทยมานานแล้ว พี่น้องครับ พูดเรื่องผลไม้ของไทยเรามันยังไม่จบง่ายอะพี่น้อง มันยังอีกยาว มีมากมายครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันอีกคลิป ก่อนจากกันวันนี้ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งให้ผมสักหน่อยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมขอปิดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อน ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดี สวัสดีก่อนละจ้า